หลายคนคงสงสัยว่าทำไมรถไฟฟ้าที่เราซื้อมาเนี่ยทางศูนย์แจ้งว่าสามารถขับได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง แต่เวลาเราวิ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันวิ่งได้ไม่ถึง สี่ร้อย มันเกิดจากอะไรนั้น วันนี้มีคำตอบนะครับ และวันนี้ผมจะมาอัปเกรดรถไฟฟ้าของผม ให้มันแสดงข้อมูลที่มันสามารถวิ่งได้ใกล้เคียงกับของจริงนะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Story ไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย การแสดงผลระยะการวิ่งของรถไฟฟ้าปัจจุบัน ตอนนี้เราใช้มาตรฐาน NEDC นะครับ อย่างดูรถของผมนะครับก่อนการอัปเกรดนะ ตอนนี้มันบอกว่าเหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งได้ สามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร แล้วพออัปเกรดเป็น WLTP เนี่ยมาตรฐานใหม่เนี่ยครับของทางยุโรปเหมือนกันนะ ระยะทางวิ่งมันจะลดลงนะ ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับความเป็นจริง คราวนี้เรามาทำความเข้าใจกับระบบ NEDC กับ WLTP ก่อนนะครับ มาตรฐาน NEDC เนี่ยครับเป็นมาตรฐานทางยุโรปนะครับ ซึ่งเขาเอารถของเราจริงๆเนี่ยไปวิ่งขับในห้องทดลองนะครับ เป็นห้องแลบวิ่งอยู่บนเครื่อง dyno นะ ซึ่งระบบเดิมเนี่ยครับมันจะวิ่งแค่ระยะสั้นกับระยะไกล โดยในการทดลองในห้องแลบเนี่ยจะมีการควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นทุกๆอย่างเลยนะครับ การวิ่งระยะสั้นก็จะมีรวมถึงการเบรกการออกตัว เป็นระยะเวลาตามที่เขากำหนดไว้ความเร็วเท่าไหร่เร่งขึ้นเท่าไหร่ จากนั้นพอเสร็จระยะสั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มไประยะไกลนะครับ ก็จะมีการออกตัวการจอดการเบรกของระยะไกล ซึ่งเขาจะมีระยะทางที่เขา fix มาให้อยู่แล้วรถทุกคันต้องผ่านการตรวจสอบแบบนี้ เมื่อทดสอบการวิ่งรอบแรกเสร็จแล้วปุ๊บก็จะวนกลับมาทำไปเรื่อยๆจนกว่าแบตจะเป็นศูนย์นะครับก็จะได้ระยะทางทั้งหมดที่มันวิ่งได้ จากนั้นก็จะโชว์ออกมาว่ารถคันนี้กับแบตเตอรี่แบบนี้มันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน ซึ่งมาตรฐาน NEDC เนี่ยสมมุติถ้าเราวิ่งแบบนี้จริงๆ ในเมืองของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะวิ่งได้ตามระยะที่เขาบอกจริงๆ เพราะเขาทดลองมาแล้ว แต่ปัญหาของเขาก็คือมาตรฐานที่เขาทดสอบเนี่ยครับ มันไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนั้นจริงๆ จากนั้นก็เลยมีมาตรฐานใหม่ของทางยุโรปเหมือนกัน เขาออกแบบมาใหม่เป็น WLTP นะครับ ซึ่งระยะทางการวิ่งเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน จากเดิมมีแค่สองเนาะ จะมีระยะสั้น ระยะกลาง ระยะไกล แล้วก็ไกลมากครับ ทำให้มันใกล้เคียงกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น แถมอุณหภูมิก็จะมีการแกว่งขึ้นลงด้วยไม่ได้คุมอุณหภูมิให้นิ่งนะครับ ความชื้นทุกๆอย่างให้มันเหมือนกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ เราสามารถมาอัปเกรดรถของเราให้เป็น WLTP ได้ที่ศูนย์นะครับ มีค่าใช้จ่ายประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่านะครับ เราก็จะอัปเกรดเสร็จนี่ ระยะทางตะเกียจาก สามร้อย กว่านะ ตอนนี้เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ มันลดลงมาใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ การอัพเป็น WLTP เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่วิ่งรถระยะทางไกลๆนะครับ มันจะทำให้เราไม่ต้องมาคำนวณว่ามันจะถึงหรือมันไม่ถึง เพราะอันนี้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ ผมจะแอบเล่ามาตรฐานของอเมริกาอีกอันนึงนะครับ อเมริกาเนี่ยจะเป็นมาตรฐาน Epa นะครับ ของอเมริกาเนี่ยระยะการวิ่งจะสั้นลงกว่าแบบ WLTP เข้าไปอีกครับ เพราะที่ประเทศอเมริกานั้นถนนเขาค่อนข้างกว้างและวิ่งกันระยะไกลข้ามรัฐอะไรกันแบบนี้เลยครับทำให้แบตเตอรี่เนี่ยหมดไปไวกว่าเดิม อย่างที่เขาบอกกันว่า ถ้าวิ่งรถด้วยความเร็วสูงมากๆเนี่ยแบตเตอรี่จะสูบลงเร็วใช่ไหมจริงนะครับแต่ถ้าเราอยากประหยัดแบตเนี่ยเราต้องวิ่งช้าๆเข้าไว้นะครับต่ำกว่า เจ็ดสิบ เราสามารถวิ่งได้อย่าง สี่ร้อยแปดสิบเนี่ยมีคนเคยทดลองวิ่งได้ไปถึง ห้าร้อย กว่าเลย ถ้าเราวิ่งต่ำกว่า เจ็ดสิบ ตลอดเวลานะครับหลังจากกลับมาบ้านเช้าอีกวันหนึ่งผมก็ชาร์จแบตของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดูสิครับจากเดิมระบบ NEDC วิ่งได้ สี่ร้อยสิบ เนี่ยตอนนี้เหลือแค่ สามร้อยสี่สิบห้า เองนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับก็มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่เราใช้กันจริงๆในบ้านเรานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าวิธีการเช็คแบตเตอรี่เสื่อมของรถไฟฟ้านะครับว่ามันเช็คยังไงมันใช้มีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างแถมไม่พอมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Story ไว้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ